ครอบครัวทัวร์เขมือบรีวิวที่พักเดอะคาริน่ารีสอร์ทภูทับเบิก 2025 ก็มาถึงแล้วนะครับที่ภูทับเบิกนะครับ วันนี้เราพักที่เดอะคาริน่ารีสอร์ทภูทับเบิกนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับ มีเจ้าเหมียวมารอด้วย ห้องพักถือว่าโอเคเลยนะแต่เห็นวิวตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามีหมอกตอนเช้าก็จะน่าจะสวยมากเลย โอ้โหมีทีวีให้ด้วยนะครับ โอ้น้องฟูจิสนุกใหญ่เลย มีประตูตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถเปิดออกไปข้างนอกได้ด้วย เปิดไปด้านนอกได้ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ข้างนอกเย็นมาก หนาวไหม หนาวเลยเนาะ อุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณน่าจะต่ำกว่า 20 นะครับ ตอนนี้มีอ่างให้ด้วยขนาดใหญ่ นี่ มีโซฟานะครับน่าจะทำเป็นที่นอนได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้เรามา 3 คนนะเสริมที่นอน 1 ที่นะครับเขาน่าจะเสริมตรงนี้แหละ บรรยากาศภายในห้องพักถือว่าโอเคเลยนะครับ ตกแต่งได้ สบายตามากนะครับ และที่สำคัญมีแอร์นะครับ หน้าร้อนก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อน โอ้โห ห้องน้ำใหญ่มากก็ถือว่าสะอาดนะครับโอ้มีแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเค มันสะอาดมาก ตอนนี้เรามาครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ยังไม่เจอหมอกแบบเป็นทะเลหมอก เราเจอแต่แบบเป็นหมอกฟุ้ง นะครับ หมอกฟุ้งมองอะไรไม่เห็นเลย
แต่ว่าอย่างน้อยไม่มีหมอกก็อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายเนาะ
แต่อากาศดี
หนาวดี
จุดนี้วิวสวยมากเลย จุดนี้ สำหรับที่พักเดอะคาริน่ารีสอร์ทนะครับของเรานะครับจองเข้ามาในช่วงเกือบจะปลายเดือนตุลาคมนะครับราคาอยู่ที่ 4,500 บาทยังไม่รวมเสิร์ฟมีอาหารเช้าให้ มีเซตหมูกระทะให้ฟรีนะครับเป็นชุดเริ่มต้นนะครับ1ชุด อาหารและเครื่องดื่มสามารถสั่งได้นะครับ ครัวปิด 4 ทุ่มนะครับผม ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ครับ
17 องศานะคะเช้านี้ โอ้ฟ้าเปิดแล้วเธอ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมาก
เอาจริงๆ
หนาวไหม
ไม่ได้อวย
อร่อยมากหนาวมากด้วย มีอะไรบ้าง
มีข้าวต้ม มี breakfast
มี breakfast นี่อะไรโอเคนะ ชอบอ่างนะครับ กินข้าวยังมากินที่หน้าอ่าง กินแตงโมท่ามกลางสายหมอก หมอกก็หมอกเกิน หนาวไหม
หนาวมาก
หนาวมาก สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเพจ The Carina Resort ภูทับเบิกได้นะครับ ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าเป็นเพจจริงหรือไม่นะครับ เพราะว่าเพจปลอมเยอะมาก ก่อนที่เราจะโอนเงินนะครับ จ่ายค่าที่พักหรือว่าจองที่พักก็ขอให้วิดีโอคอลกับทางเจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทก่อนนะครับ เพื่อความแน่ใจครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะไปรีวิวที่พักที่ไหนนะครับ ก็ขอให้ติดตามชมได้นะครับ ทางช่องครอบครัวทัวร์เขมือบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ